Hello ทุกคนคะซีพาทุกคนออกนอกโลกนะคะ เอาละทุกคนรู้แล้วว่าทำไมดาวเทียมมันถึงสำคัญกับชีวิตในปัจจุบันเรา แล้วมันก็ส่งผลไปถึงเรื่องหลายเรื่องในชีวิตเราเลยนะ แต่ part นี้เป็น part 2เราจะมาคุยกันเรื่องเศรษฐกิจอวกาศกันค่ะ อยากรู้เลยสิว่ามันคืออะไร เศรษฐกิจอวกาศเนี่ยเขาเริ่มซื้อขายอะไรกันไปแล้วเยอะเลยนะ แล้วทำไมประเทศมหาอำนาจเนี่ยต้องมาแข่งแย่งกันเป็นที่หนึ่งด้วย แปลว่ามันต้องมีดีอยู่ใช่ไหมล่ะ วันนี้จริงจังเลยนะ เศรษฐกิจอวกาศหรือ Space Economy ฟังดูยิ่งใหญ่และเป็นเรื่องไกลตัวเราไปมากๆ แต่ว่าในปัจจุบันเทคโนโลยีที่เหนือพื้นโลกแทรกซึมอยู่รอบตัวเราค่ะ มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ของเราและก่อให้เกิดประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมต่างๆเพียบ เช่น อุตุนิยมวิทยา โทรคมนาคม ขนส่งโลจิสติกส์ และการเดินเรือการบินการจราจรการแพทย์ ตลอดจนนะเทคโนโลยีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเราที่เราใช้กันอยู่ทุกๆวันนี้ นั่นหมายความว่าพื้นที่ในอวกาศไกลโพ้นนั้นก็ไม่ต่างกับพื้นที่บนโลกอย่างใต้ท้องทะเลลึกหรือป่าอเมซอนที่ยังไม่ถูกสำรวจเป็นอย่างดี ซึ่งแม้จะอันตรายเต็มไปหมดแต่ก็เต็มไปด้วยโอกาสมากมาย เพราะเป็นเหมือนกับขุมทรัพย์ที่สามารถสร้างเม็ดเงินได้ในโอกาสทางพัฒนาเศรษฐกิจมหาศาลกับประเทศชาติ เอาเป็นว่าหายใจเข้าลึกๆ พวกธุรกิจอุตสาหกรรมทางอวกาศ เช่น ธุรกิจด้านดาวเทียม การท่องเที่ยวอวกาศแบบ Virgin Galactica การใช้ข้อมูลจากดาวเทียม หรือการจัดการข้อมูลทุกอย่างเป็นเรื่องที่น่าจับตาไปมองอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาเพราะมีผลเห็นได้ชัดกับเศรษฐกิจโลกเลยล่ะค่ะ เนื่องจากเศรษฐกิจอวกาศนั้นมีการเติบโตมากขึ้นสุดๆแบบ 70% เมื่อเทียบกับทศวรรษที่ผ่านมา และยังคงเติบโตต่อเนื่องจากปี 2022 ไปเรื่อยๆ ทุกคนน่าจะยังจำได้ใช่ปะโควิด -19 ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันหดตัวแล้วก็ชะลอตัวลงทำให้หลายบริษัทปิดกิจการลง แต่เนี่ยไม่ใช่ปัญหาสำหรับวงการธุรกิจอวกาศเลยนะคะ ต้องขอบอก เพราะยังคงมีนักลงทุนจำนวนมากที่ไปลงทุนกับอุตสาหกรรมอวกาศกว่า 9,000 ล้าน US ดอลลาร์ให้กับบริษัทเอกชนที่มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับการขายชิ้นส่วนอุปกรณ์ทางอวกาศแก่องค์กร NASA ซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมประเทศมหาอำนาจสหรัฐรัสเซียอดีตเนี่ยแย่งกันเป็นเจ้าแห่งอวกาศ เพื่อแย่งกันศึกษาพรมแดนใหม่ๆของความรู้เหมือนที่อเมริโกเวสปุชีเนี่ยเคยได้มาบุกเบิกโลกของเรานั้น แต่แน่นอนเพื่อการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปข้างหน้า ตอนนี้เขาเน้นแข่งกันเพื่อวิทยาศาสตร์วิทยาการการทหารต่างๆ ปัจจุบันค่ะประเทศมหาอำนาจอย่างประเทศจีนเองนะคะก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในการบุกพรมแดนอวกาศอยู่เหนือหัวของพวกเรานี่เอง เพราะเล็งเห็นถึงเหตุผลทางธุรกิจต่างๆ ช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะประเทศจีนมองเห็นความสำคัญของธุรกิจอวกาศและสร้างความฮือฮาให้กับวงการอวกาศทั่วโลกจำได้ปะมีการสร้างสถานีอวกาศเทียนกง แล้วก็ส่งโมดูลต่างๆเนี่ยขึ้นไปประกอบแล้วก็ส่งทีมนักบินอวกาศจีนเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายออกไปปฏิบัติการภารกิจนอกโลกเรียบร้อยแล้วหลายชุดด้วยนะ การประกาศภารกิจช็อกโลกอย่างการเหยียบดวงจันทร์ภายในปี 2573 เนี่ยคุณผู้ชม เรียกว่าน่าจะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเลยค่ะ ที่กล่าวว่ามวลมนุษยชาติจะได้กลับมาเห็นความสำคัญในการบุกพรมแดนอวกาศแล้วสักที หลังจากรัสเซียส่งยานแม่ลำแรกไปปี 1959 และอเมริกาส่งมนุษย์ชุดแรกไปในปี 1969 นับดูแล้วไกลไกลแต่นอกจากนี้จีนยังส่งดาวเทียมตัวเองออกไปนำร่องแล้วเกือบ 60 ดวง เกือบทั้งหมดนี้นะคะ มุ่งเน้นไปที่เรื่องของอวกาศ เรื่องการสร้างนวัตกรรมการผลิตสินค้าบริการต่างๆ และสร้างทรัพยากรมนุษย์ พูดง่ายๆ ปั้นคนเก่งๆ เป็นจำนวนมากนะ เพื่อไปรองรับการเติบโตของการทำกิจการทางด้านอวกาศอย่างยั่งยืน <gasps> ว้าว น่ากลัวมาก สิ่งที่จีนประสบความสำเร็จและเป็นตัวอย่างที่ดีในการพูดถึงเศรษฐกิจอวกาศนอกจากวิสัยทัศน์ในการมองการไกลแล้วยังต้องยอมรับว่าเขาสร้าง Space People Awareness ได้ดีมากค่ะทุกคน จีนได้ออกนโยบายระดับชาติอย่าง White Paper on China Space Activities เพราะความตั้งใจของเขาก็คือการใช้เทคโนโลยีเศรษฐกิจอวกาศเนี่ยไปกระตุ้นเศรษฐกิจในทุกภาคส่วนเลย คือเอาเทคโนโลยีอวกาศมาสร้างแรงกระเพื่อมทั้งทางรัฐทั้งเอกชนนับเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะที่ประเทศไทยเนี่ยอาจจะใช้เป็นแนวทางในการเดินตามเพื่อจะไม่พลาดโอกาสและตกขบวนต่อไป อย่างที่หลายคนจะรู้ว่าฝั่งของนายกเศรษฐาเริ่มมีการนัดหมายกับอีลอน มัสก์เพื่อไปเจอค่ะ การพูดถึงประเทศไทยในปัจจุบันนี้อาจยังไม่สามารถแข่งขันได้ในเวทีโลกกับประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกาหรือจีนหรอก แต่เราสามารถเกาะรถบัสนี้นะคะไปติดกับกระแสของ The Rise of Space Economy ยังไงได้บ้าง เกาะจรวดไปไม่ทันก็เกาะรถบัสไปกันก่อน ปัจจุบันเศรษฐกิจอวกาศนั้นกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนทุกคน ไม่ใช่แค่รัฐบาลนะจ๊ะที่จะส่งจรวดส่งดาวเทียมขึ้นไปเชิงพาณิชย์ บริษัทเอกชนน่ะสามารถลงกำลังในการลงทุนโครงการทางด้านอวกาศได้เช่นกันในการเปิดโอกาสภาคเอกชนขึ้นไปทำกำไร พร้อมกับการสร้างความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่อาจจะนำไปสู่การเติบโตของตลาดรอบข้างเพียบเลย เช่นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิต Computer Aided Design ต่างๆ รวมไปถึง 3D Printing กลับไปที่ประเทศไทยค่ะ ประเทศไทยนะคุณ เป็นประเทศที่มีพลังทางการผลิตสูง ต้นทุนต่ำ พร้อมกับโรงงานอุตสาหกรรมเยอะมากๆทำให้อุตสาหกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์หุ่นยนต์โรงงานรถยนต์ เช่นโรงงานผลิตชิ้นส่วนยานยนต์บางส่วนเนี่ยเริ่มสนใจเริ่มปรับเปลี่ยนกระบวนการมาผลิตชิ้นส่วนดาวเทียมเป็นต้น ทางด้านเทคโนโลยีถ้าประเทศไทยเนี่ยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีได้เอง ก็ไม่ได้จำเป็นนี่ที่เราจะต้องไป import หรือนำเข้าจากต่างประเทศมาให้หมด ส่งผลให้ต้นทุนของเทคโนโลยีเราก็จะต่ำลงด้วย แล้วก็ควบคุมอะไรต่อมีอะไรในประเทศเราได้ ภาคเศรษฐกิจไทยโดยรวมเนี่ยน่าจะพัฒนาได้เร็วขึ้นเยอะเลยค่ะ ถ้าเราสามารถผลิตและพัฒนาเองได้ ตัวอย่างเช่นการมี Space Port ท่าอวกาศยาน ในเป็นฐานในการยิงจรวดสู่อวกาศ ด้านอุตสาหกรรม Space Port เนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันจะสร้างรายได้กับประเทศไทยมหาศาลในการสร้างงาน สร้างรายได้สร้างโอกาสให้กับบุคลากรในภาคอุตสาหกรรมอวกาศโดยตรง รวมถึงอุตสาหกรรมใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมทางการก่อสร้าง พลังงาน จนเป็นการเกิดพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้เช่นกัน สิ่งต่างๆ ที่เราจะสร้างเป็น Mega Project เหล่านี้มันเป็นการสร้างเยาวชนต่อไปในภายภาคหน้าด้วย ซึ่งทั้งหมดที่ซีพูดมาเนี้ยค่ะ ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านนี้ประเทศไทยอ่ะหนีไม่พ้นเลยค่ะ กสทช ก็คือคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติคุณเห็นไหม ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาจะเป็นคนที่ต้องมองเห็นโอกาสไม่ได้หยุดนิ่ง และมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการเข้าถึงการใช้เทคโนโลยีดาวเทียมให้ทางเอกชนเข้าถึงได้มากขึ้น จากระบบสัมปทานนะสู่ระบบใบอนุญาต ซึ่งตั้งใจจะให้เป็นจุดสตาร์ทสำคัญของเรื่องเศรษฐกิจอวกาศในประเทศไทยค่ะ นอกจากจะเป็นการช่วยดันช่วยสนับสนุนช่วยส่งเสริมจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ให้เกิดการเท่าเทียมในการแข่งขันนะการบริการต่างๆ สิ่งที่ตามมาคือคนไทยค่ะ คนไทยจะรับรู้เรื่องการบริการและได้ประโยชน์สูงสุดในการเลือกบริการทางด้านดาวเทียมที่หลากหลายมากขึ้น และการประมูลใบอนุญาตสิทธิ์ในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมก็เกิดไปแล้วนะคุณรู้ไหม ในเดือนมกราคมในปี 2023 ที่ผ่านมามีการประมูลการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์เข้าใช้ช่วงโคจรดาวเทียมแบบชุดหรือแบบแพ็กเกจทั้งหมด 5 ชุดด้วยกัน คุณรู้เปล่าว่าแต่ละชุดประกอบไปด้วยเครือข่ายข้อมูลคลื่นความถี่สิทธิ์ในการใช้ดาวเทียมที่เรียกว่าข่ายงาน ซึ่งเป็นการสร้างข่ายงานดาวเทียมที่ว่างอยู่ และเป็นสิทธิ์ของประเทศไทยค่ะคุณที่มีสิทธิ์อยู่เดิม แต่ยังไม่ได้ให้อนุญาตให้ผู้ประกอบการคนไหนเอาไปใช้ ตอนนี้เอามาประมูลแล้วนะคะ ไม่แน่เราอาจจะได้ใช้ฟีเจอร์ส่งสัญญาณทางดาวเทียมของ iPhone อย่าง SOS ซึ่งบางส่วนอาจจะใช้ได้แล้วบนฟีเจอร์ง่ายๆเหล่านี้ ทั้งหมด 5 ชุดนี้การประมูลไปนะถูกประมูลออกไป 3 ชุดด้วยกันเท่านั้นนะเป็นดาวเทียมไทยที่เรารู้จักกันดี หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันแบ่งออกเป็นไทยคม A ไทยคม B เยอะแยะเต็มไปหมด ส่วนอีก 2 ชุดทางกสทช.กำลังเฟ้นหาค่ะว่าดาวดวงนั้นจะเป็นของใครกำลังคัดกำลังคิดกำลังเลือกเป็นพิเศษว่าผู้ใดจะได้ประมูลไปและจะเอาผลประโยชน์ประเทศเป็นที่ตั้งกลับมา ไม่ใช่ว่าใครเงินถึงจ่ายถึงก็เข้ามาประมูลได้ เป็นการตรวจเข้มเหมือนกันค่ะ เราว่าน่าตื่นเต้นมากนะ ในการจะได้เห็นอีกหนึ่งโฉมหน้าทางประวัติศาสตร์นะทุกคนที่มันจะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเรานะคะซีว่ามันน่าตื่นเต้นกว่าการประมูล 5G อีกนะ เพราะถ้าเรามีฐานในการปล่อยยานดาวเทียมต่างๆ ฐานผลิตวัสดุดาวเทียมระดับโลก เป็นไปได้ว่าอุตสาหกรรมนี้ในประเทศไทยเนี่ยอดใจรอไม่ไหวเลยค่ะที่จะให้เกิดขึ้นเทคโนโลยีทางด้านอวกาศนี้ประเทศไทยเราจะเป็นประเทศที่ไม่ล้าหลัง เรามีอะไรที่เราทำก่อนบ้างก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีถูกไหมคะตอนนี้ยังไม่ช้าเกินไป แต่ถ้าทำหลังจากนี้มากๆ หรือไม่ตื่นตัวเรื่องนี้เลย จนไม่เกิดการประมูล ไม่มีผู้เข้าแข่งขันเยอะๆซีว่าเราจะเสียเปรียบชาติอื่นและก็ล้าหลังแน่นอนเลยค่ะ